ลูกงัวน้อยนี่ก็เป็นลูกงัวผู้เด้อจ้านี่ นู่นลองทักทายเลยจ้านี่ ร่างกายเขาก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีเด้อจ้านี่ ตกคลอดออกมาคลอดง่ายเลยจ้าเพื่อนๆทุกท่านจ้า สวัสดีวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกจ้าสวัสดีวันหวยออกเด้อจ้าเพื่อนท่านจ้า วันนี้ก็เป็นวันหวยออก มีผู้ใดถึกหวยในบ่จ้า มื้อนี้ติกะได้สมาชิกใหม่เด้อจ้านี่ก็ถือว่า สมาชิกอ่าลูกวัวน้อยอะจ้าเพื่อนๆท่านจ๋า นี่ก็เป็นลูกวัวน้อยที่เลี้ยงไว้นำ คอกเด้อจ้าในฟาร์มน้อยๆคอกบ้านๆเด้อจ้านี่ ก็ได้ตกลูกออกลูกออกมาให้เห็นให้ชมกันนะจ้า ลูกงัวน้อยนี่ก็เป็นลูกวัวที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะจ้าเพื่อนท่านจ๋า โตเขาก็ อ้วนท้วนตกลูกออกมาได้ อ่าบ่โดนก็ลุกขึ้นมากินนมเองได้เลยจ้าเพื่อนจ๋านี่ก็ถือว่าโชคดีของผู้เลี้ยงเลยจ้าที่ว่าไอ้ลูกงัวเขา แข็งแรงบ่ต้องป้อนนมให้กินนะจ้าเขาสามารถ อ่ากินนมจากเต้าแม่เองได้เองอาจารย์เพื่อนท่านจ๋า อันนี้ก็เป็นลูกงัวสายพันธุ์เนื้อเด้อจ้าที่ได้ผสมอ่า กับอ่าพ่อเขาก็เป็นพ่อคอกอ่าบ้านๆแหละจ้าเพื่อนๆท่านจ๋า อ่าลักษณะของงัวสายพันธุ์เนื้อ อ่ากะสิมีลำตัวที่ หนาๆเนาะจ้านี่ คือลูกงัวน้อยนี่ก็สิหนาๆแน่จ้าเพื่อนท่านจ้านี่ อ่าหนาๆเรื่อง กล้ามเนื้อก็สิมีออกมาให้เห็นอ่า เด่นชัดนะจ้าเพื่อนเพื่อนจ๋า ก็ถือว่าเป็นลูกงัวที่ แข็งแรงไม่พอก็ใช้ได้ ใช้ได้เลยจ้ะเพื่อนๆ สำหรับผู้ที่เลี้ยงงัวก็ นี่จ้าก็ดีใจหลายเลยจ้านี่ ที่ได้ลูกงัวน้อย ลูกวัวเพศผู้ งัวน้อยนี่ก็เพศผู้เด้อจ้านี่ ก็ถือว่าอ่าตัวผู้ตัวเมียก็ ถือว่าดีหมดเลยจ้าเพื่อนๆเพื่อนจ้า ขอแต่ให้เขาคลอดมา ตกลูกออกมาปลอดภัยดีอะจ้าก็ถือว่า โชคดีของเจ้าของผู้ที่เลี้ยงเนาะจ้า เลขบ่ถือเด้อจ้านี่ซื้อเลขบ่ถือแต่ได้ ลูกงัวจ้านี่งัวน้อยเด้อจ้า ในวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกจ้าได้ลูกงัวน้อย ซื้อเลขก็บ่ถือเด้อจ้าเพื่อน เพื่อนๆถือเลขกันบ่ มื้อนี้ติ๊กบ่ถูกเลขติ๊กได้ลูกงัวเด้อจ้านี่ได้ลูกงัวน้อยสมาชิกใหม่จ้าแม่เขาก็กินหญ้าดีดีแหละจ้านี่เล็มหญ้า
ก่อนจะกลับบ้านแต่กลับบ้านไม่ได้ให้ไกล ไปแล้ว ดูผมเรียน